ใครเนี่ย
แม่แม่มันมันสั่งแล้วมัน
ฮะ
มันไม่ออกจากร้านอ่ะ มันก็นั่งอยู่นั่นผมก็ว่ามันทำไมมันไม่สั่งกินอ่ะ
อ๋อ อ๋อมันมาดูเรื่องไง
เต็มยศเลยนะ เต็มยศเลยนะ
เต็มยศเลย
ไม่อยากบอกว่าเต็มยศ
โอ้โห
เต็มยศอะไร แต่คงรู้ว่าเต็มยศอะไรเนาะ
เออ เต็มยศอะไร
ใส่ชุดเต็มยศเลย สีกากีเลย
สีกากี
เออ
มันมีหลายอย่างนะสีกากีเนี่ย
มีมีอยู่ข้างๆก็มี อันนี้ด้วย
กระเป๋าตังค์
ไม่ใช
กระบอกฉีด่น้
เหรอ
มี
อ๋อเหรอ
มีเออฉีดน้ำด้วยข้างๆเออ
เหรอ โอ้โห
แล้วมีกระลับมือด้วย
อ๋อ
เออ ไปนั่งทั้งนั้นนั่ง
อ่า
นั่งจนกินจะเสร็จอ่ะ ผมก็แอบฟังอ่ะ
ไม่เขา เขามาไอ้นี่ละมั้งเขามา
มาอะไร
ฮะ
มาอะไร
ไม่ใช่เขามาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินละมั้ง
สั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ทำไมก๋วยเตี๋ยวไม่ออกมา
เออ ก๋วยเตี๋ยวไม่ออกมา
ยังไม่ออกมาก็นั่ง
เอาแสดงว่ามีคิวเยอะอะสิ
คิวไม่เยอะ
ำลูกค้าเยอะบอก
ผมก็ไป ผมก็ไปบอกลุงบอกป้า
อ่า
บอกทนายบอกมึงพูดอะไรนะนั่งจอบอยู่เลย
อ๋อ
โอ้ตัวเป็นๆเลย เอ๊ะผมไม่ได้ถ่ายไว้
ไม่ผมมันใช่เหรอนะ
ใช่เลย
เออ
ของแท้เลย
ของแท้
เออ ไม่รู้จะทำยังไง มันมีแบบนี้ด้วยนะ
เออ เออ
มันน่าสับเงกเลยนะ มากี่คนมาคนเดียว
มาคนเดียว
เออ มาก็นั่ง
นั่งเข้ามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่กินมันไม่กิน
ไม่กิน
เออ
เอ้า
ของโต๊ะโต๊ะลุงกับทีมทนายยาวมาใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มาป้าแล้วก็มามาทีมทนายอีกทีมหนึ่ง
อ่า แล้วเขามองทางเราไหม
มันก็
อ๋อสายตาหางหางตาหางตา
สายตามองตลอดเออ มันมองหน้ามองหลังซ้ายขวาเลยโอ้โอ้โอ้
อ๋อหางตา เออมองหน้ามองหลัง
น่าจะมาทันอยู่ แต่โอ้ไม่ได้สังเกตโต๊ะเข้ามาปั๊บอยู่ซ้ายมือเลย
เหรอ มันผิดสังเกตขนาดนั้นใช่เหรอ
ผิดสังเกตสิผมก็
เขาเลือกหลัก
เหรอ
เออ มันลึกลักลึกลักลึกลักอย่างนี้
อ๋อ
ผมว่าใช่เลย
เหรอ
เต็มยศสีกากี FC น่าจะรู้ว่าสีกากี มีฉีดน้ำด้วย มีกระลับมือด้วย
เอาสีสีกากีเนี่ยมัน
ฮะ
เป็นคนเก็บค่าน้ำก็มีนะ
นี่นี่หน้าแบบนี้เลยนี่หน้าแบบนี้เลยอ่ะ
อ๋อ
นี่นี่ตาแบบลึกลักลึกลักอย่างนี้นี่นั่น
เหรอ โอ้โห
ผมใช่เลย
เหรอ
มาจริงๆนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นนะของจริงเลย
เหรอ
ลุง เอ่อป้าก็บอกลุงจิมมี่ไปบอกลุงหน่อยเงียบๆเออ
อืม
ผมก็ไปบอกทีมทนายด้วย
เขามียศไหมมียศไหม
มันมันมีคุมไว้
คลุมไว้เหรออ๋อเป็นเสื้อเป็นเสื้อ
เสื้อคลุมอีกรอบเดียว
เสื้อคลุม
แต่ตัวนี้กะกีหมดเลย
โอกากีหมดเลย
เออ รู้นะว่าของอะไร
ใช่
เออ
แถวๆนี้ใช่ไหม
นี่แหละแถวนี้แหละ
อืม
แถวนี้มีก็
แล้วเมื่อเช้า เอ้ยเมื่อเที่ยงเนี่ยผมก็จับภาพ สองผัวเมียได้ นี่ในนี้เลยดิ
สองผัวเมีย
เออ
สองผัวเมียใคร
ไม่บอกว่าใคร
วะ
จับได้เลยอ่ะ
แต่ว่าไม่ใช่คนของเรา
ไม่ใช่คนของเรา
ไม่ใช่ฝั่งเรา
ไม่ใช่ฝั่งเรา
เป็นฝั่งเขา
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอเอาเราบอกได้เรื่องเนี้ย ฝั่งเขาฝั่งเราเนี่ยเออ
นี่มีนี่ อยากให้ดูภาพไหม
เออฝั่งเขาฝั่งเรา เพราะว่าดูสิถ้าเราดูดูได้
ดูไหม ดูได้ไหม ไม่เจ้ามาดูเจ้าไม่ต้องเอากล้องมาได้ไหม
อ่าได้อ่า
มา นี่มาดูมาดูนี่
แล้วผมจะรู้ว่ามันคือใคร
นี่ นี่ นี่
โอ
เฮ้ย
้
อ๋อเขาประมาณนี้มันเรื่องปกติของเขาเนี่ย
อ้าวอะไรอย่าเพิ่งไปพูดว่าใคร
เออ มันเป็นเรื่องปกติ เขายังถามในช่องเลยเขาบอกว่ามาหรือเปล่า
เหรอ เหรอ
FC ยังถามเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขา
เรื่องของเขา
เขาต้องมา มันเป็นหน้าที่ของเขา
อืม แต่ไม่น่าเลยมันมันอยู่ใกล้นะวันหลังต้องไม่กินแล้วแถวนี้
เหรอแสดงว่าไปกินด้วยกัน
ไม่ไม่หมายถึงไอ้ชุดสีกากีน่ะไปกินด้วย
อ๋อไปใช่ไหม
แล้วมันคิดว่าเราไม่
ไม่แล้วเขารู้ไหมว่าเราจะไปกินตรงนั้น
ไม่
หรือว่าบังเอิญ
ผมว่าเขาน่าจะสะกดรอย
บังเอิญ
น่าจะคนนี่นี่เหมือนนี่เลยนี่
หรือว่าสะกดรอย
ผมว่าคนนี้เหมือนเลยนี่ไม่ถอดชุดออกหรือเปล่านะ
เหรอ ไม่สะกดรอยเลยเหรอ
ไอชุดออก
ออ
นั่นเห็นไหมหุ่นแบบนี้เลยนะ
เหรอ
สายตาก็ลึกลักลึกลักอย่างนี้เลยนี่
เลิกลักเลยเหรอ
แบบนี้เลยหุ่นแบบนี้เลย
อืมมันเป็น
ลงพุงด้วย
มันเป็นจุดที่น่าสังเกตนะเออ
แบบนี้ จุดสังเกตฮะ
เว้ย ไปเห็นอยู่ไหน
ร้านก๋วยเตี๋ยวพ่อ
อื
เอ๊ะผมว่าในคลิปน่าจะมีแวบๆอยู่นะ
ม
มีเงา
จริงเหรอ
ต้องต้องดูต้องดูช่องชิดนะ
ด้วยไหม
เหรอ
พ่อชิดชิดอาจจะถ่ายมาด้านนี้
แต่ของผมถ่ายนะ
อ๋อ
ผมผมนี่ถ่ายไปด้านนี้
ผมถ่ายกวาดทั้งร้านเลย
อืม อืม
เออ พอไปดูช่องโอ้
ต้องดูเขายัด
ใช่ไหม
ดูคลิปนะครับผม
พ่อเป่าแน่ๆเลยคุณดวงเดือนบอก
ผมกวาด
อืม
พ่อเป่า
ทั้งร้านเลยครับทุกคน
ต้องดูท่าเดินเขาด้วยนะถ้า ถ้าคนมีฝีมือเขาจะ
มือเขาจะไปอัตโนมัติเนาะ
อืม
เออมันจะไปด้วยอัตโนมัติ
ระบบอัตโนมัติของเขา
เหรอ
ไม่อัตโนมัติแหละมันมีครบเลยมันไม่ใช่ของปลอมหรอก
เออ
เออก็แม่นนั่นแหละเนาะ
อืม
อืม ของแท้เลย
ของแท้ป่ะ
จนเราได้เบรกกันหมดเลย
เขาอาจจะบังเอิญมาเจอมั้งบังเอิญมาแบบเงี้ยแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่บังเอิญแหละพอดีก็
ไม่ได้จงใจที่จะมา
พอดีช่วงช่วงที่เขามาก็กำลังไม่ได้คุยเรื่องนั้นเนาะ
โดยตรง
ยิ่ง
ๆอ่า
แต่
ยิ่งช่วงนี้มันใกล้งวดงวดเข้ามาเนาะ
ใช่ มันต้องหาข้อมูล
อ่า หาข้อมูล
อืมใกล้แบบเข้ามาเรื่อยๆนะ
ถามว่าหาข้อมูลจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้นะ
เย็น เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลงมันต้องมี
อืมไม่มีไม่น่าจะได้
เอาไปอะไรสักอย่างของเขานะก็ถือโทรศัพท์เข้ามาด้วยนะ
อืม ผมดูแล้วเนี่ยยังไงก็ยังยืน
สั่งของแล้วก็ถือโทรศัพท์อยู่อย่างนี้เนี่ยน่าจะอัดเสียงแหละ
อ่า อ่า
อันนี้เราต้องระวัง
เขาคุยกันสเปเหระกันไปอย่างเงี้ยอย่างออกไปข้างนอก
ตอนเย็นนี้ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแปลงที่ที่ที่ไปแล้วเปลี่ยนแผนแล้วไม่ได้แล้วครับเนาะ
อ่า
FC เนาะ
หรือจะกินข้าวกล่อง
ต้องเปลี่ยนแผน ฮะ
กินข้าวกล่องไหม
กินข้าวกล่องนี้นะ
อ่าก็จบแล้วนะมากินแถวนั้นในใต้ถุนเนี่ยสบายกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่แห้ง
อ่า
มาให้เลยกลัวมัน
อ่า
ฮะ
สั่งเขามาให้เออ
สั่งแก๊ป
ทางแคบเหรอ
แมน
อืม
สั่งแก๊ปเอาก็ได้ เดี๋ยวโอสั่งให้
นี่หน้าเหมือนอย่างนี้เลยแบบ
กิ้งเดียวซะ
เหรอ
นี้เลยเหมือนกันเลย
มั่งนะ
โอ้ตอนนี้บอก
อืม
แบบนี้อ่ะ
เหรอ
โอ้ยหุ่นเดียวกันเลยอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นก็คนเดียวกันนี่แหละ
พ่อ
โมเมนต์เพื่อพ่อเพื่อนผมบอก
บออันนั้นคอยหูจัก
ถ้าหุ่นอย่างนี้เพราะว่ามีคนหนึ่งหุ่น
อื
ไม่
ม
แบบพ่อเปาเลยสูงๆด้วยนะ
ไม่ไม่ระวังตัวด้วยนะลูกไม่มันเหมือนกันเลยเหมือน หุ่นหุ่นเท่านี้แหละ
อืม เหรอ
แล้วนั่งนี่อยู่อย่างนี้นี่
อืมหืม
แล้ว อาหารก็ไม่ออกมาสักที
อ่านของเขาอะนะ
ฮะ
ของเขาน่ะก็ไม่ออก
ใช่ พอพอเรารู้ตัวผมก็ไปกระซิบลุงด้วยกระซิบป้าด้วยกระซิบทนายด้วยปั๊บสักพักหนึ่งแกเดินไปเคาน์เตอร์
อืม อืม
ออกไปเลย
ไม่กิน
ไม่รู้ว่ามีอะไรออกไปหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ถือถุงไปหรือเปล่าสั่งอาหารอาหารไปกินบ้านมั้ง
ไม่ไม่ได้มี ไม่มี
อืมมอง
อาจจะ
เออ
มองไปมุมที่ดีก็เขาอาจจะสั่งไปกินอยู่บ้าน
เออ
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 สั่งสั่งแบบไหนล่ะ
สั่งไปกินอยู่บ้านไงสั่งใส่ห่ออะ
เอาสั่งไว้เดี๋ยวมาเอานะครับติดธุระด่วนอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ถุงใส่ห่อน่ะ
เขาคิดว่าไงพ่อ
มองในอีกแง่หนึ่ง
อา
อืม
แง่บวกก็คือว่าสั่งไว้
อืมใช่ มันก็คิดอย่างงั้นไง
เผื่อตอนคุยโทรศัพท์อยู่ก็อาจจะคุยกับลูกกับเมีย
เออ
อาจจะเอาอันนี้ไหมอันนี้ไม่คือ
บางที นั่งรอนานจะเสียอารมณ์ก็ไม่กินก่อนเถอะ
เมียน
อืม
อืม
แต่ว่าร้านอาหารเนี่ยเขาออกเร็วนะ
ใช่ไหม
ออกเร็วเนาะ
ออกเร็วมาก ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็ปลอดภัยไว้ก่อน
แต่เป็นหน้าเอ่อ
ครับแต่ว่าปลอดภัยไว้ก่อนดีแล้ว
เป็นหน้าตีโตนสงสารแต่ฝั่งนี้แหละ
เนาะ
เพราะเขามาแต่ก็เห็นแต่ตูดรถ
อ้าว
นะ
อ้าว
ออกมาก็เห็นแต่ตูดรถไปก็เห็นแต่ตูดรถ
อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะอันนี้ FC นะ
เหรอ อา
ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวได้ยังไงล่ะ
ผมไม่เกี่ยว
เออ
อ่าเพราะว่า
ก็เป็นหน้าตีโตนเขานะเออ
ประเด็นนี้ผม ผมไม่ได้อยู่กกอกแล้ว
เหรอ
พี่แดงอยู่กกอกก็รับผิดชอบไปนะครับ
เออ อ้าวผมไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
อ่า
เออ
ผมไม่เอานะครับ
ไม่เราพูดถึงว่า
เหรอ
เออมันมี
ทำไม
อันนั้นมา
อา
ทำไมชอบพูดเล่นกันคะ
อืม
ไม่ได้พูดเล่นครับ ของจริงเลย
ไม่ได้พูดเล่น
ของจริงลองเข้าไปถามเลย
อาจจะพูดจริงๆ ใช่ไหม
เดี๋ยววันหลังน่าจะมีใครออกมาพูด
อา
ถ้าชิดไลฟ์ก็ถามชิดดู ถ้าพี่นาทีไลฟ์ก็ถามพี่นาทีดู
อืม อืม
นะ เวลาเข้าโรงแรมดูด้วยนะครับลุงนะครับยังไงก็ระวังตัวไว้ก่อน
เหรอ
เออมันต้องระบุ
อืม
อันนี้อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เหมือนกัน
เหรอเขาจะมาดักตีหัวเราเลยเหรอ
ลุงจิมมี่ไม่เคยพูดเล่นนะ
อืม
อ่า
มันจะ มันจะเย้ยกฎหมายกันเกินไปไหม
ผมไม่ได้พูดเล่นนะเรื่องนี้เนี่ยมัน
เออมันจะมาทำร้ายร่างกายมันคงเป็นไปไม่ได้
มันเป็นเรื่องใหญ่นะ
มันอันนั้นนะพี่เด็กถ้าไม่ได้เย้ยกฎหมายนะถ้าเขาทำกว่ากฎหมายเขาจะตามมันก็โอ้
นะ เออ
งานเนาะ
เออ
ผมว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะผมว่า
แบบนี้แหละเรา เราแจ้งความพยายามคนรอบทำร้ายเนี่ยมันตำรวจเขาต้องเขาทำร้ายคุณหรือยัง
เออ ใช่อะสิ
เออ
เราเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็น
ดี
ถ้าเขาทำร้ายค่อยมาแจ้งมัน
ไปได้ โอ้ ตายสิ มันก็เจ็บก่อนสิ อย่างงั้นน่ะ
ดีแล้วเราไหวตัวทันนะ
เออ
เราไหวตัวทัน
เราต้องระมัดระวังตัวเอง
อ๋อ
ตอนแรกไม่ได้สังเกตหรอกเพราะว่าเขาใส่เสื้อคลุมไว้
เหรอ อา
เพราะ
อืม
คืนนี้จะนอนด้วยแล้วเนี่ยทีแรกว่าจะกลับไปนอนบ้านไร่
พอดี ป้าแตนบอกป้าแตนบอกว่า
อา
ไปนอนอยู่บ้าน
ไปบอกลุงหน่อย
อืม
ไปบอกลุงหน่อย
ห้องว่างอยู่เลย
เหรอ
ห้องข้างบน
บอกแล้วบอกพ่อเปากับพ่อเปาแล้วบอกไปนอนด้วยก็ไม่ไป
อืม อือฮึ
ข้างบนมีอยู่สองห้อง
ห้องว่าง
อืม
สามห้อง แต่ไม่มีแอร์
อืม
เย็นข้างบนเย็น
พ่อก็ซื้อแอร์ไปด้วย
อ๋อ ถือแอร์ไป
ซื้อแอร์มาติด
เออพ่อเดี๋ยว
ด้วยเหรอ?
ไว้เลย
ผมสั่งแอร์เข้าไปติดเลยพ่อจ่ายเด้อ
อืม
เออสบายสบาย
เอา
นะ
เอาเนาะ
FC ใช่
บ้านก็ให้อยู่เนาะ
อา
อยู่อยู่ฟรีกินฟรีแต่ว่าแอร์ซื้อเอง
อยู่คืนเดียวเนี่ยนะ ซื้อแอร์เนี่ยนะ
ซื้อแอร์เลยแอร์ไม่แพงสองหมื่น
อ๋อ โอ้โฮ เจ็บปวด
เอาเลยนะพ่อเนาะสั่ง
เอาเลยเอาเลย
อา
เลยเนาะ
เอาเลย
นะพ่อโอนเลยพ่อ
นะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC กดไลค์กดแชร์
ขอโทษ มือจิ้มผิดส่งไปอีก
กดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ.